สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจับประเด็นมาเป็นข่าวเช่นเคยนะครับทางสทท.กาญจนบุรีวันนี้เราเริ่มสัปดาห์ใหม่กันช่วงปลายเดือนมิถุนายนวันจันทร์ที่ 29 มิถุนายน 2552 นะครับสวัสดีครับคุณมัธยาครับครู่นี้วันนี้เราจะมาขยายรายละเอียดถึงโครงการที่น่าสนใจอันนี้กันนะครับ
ค่ะและพระวิทยากรที่ร่วมในรายการเช่นเดิมนะคะจันเว้นจันทร์ค่ะพระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจเจ้าอาวาสวัดถ้ำเนรมิตเจ้าคณะตำบลแม่กระบุงอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีอยู่กับเราแล้วค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
ครับนมัสการครับ
เจริญพรคุณอรรถพรคุณมัทนียาผู้ดำเนินรายการ และท่านผู้ชมรายการผู้มีบุญทุกๆท่าน
ครับผมเมื่อครั้งก่อนๆหลวงพ่อได้พูดโครงการนี้นะครับแทรกไปกับธรรมะที่น่าสนใจวันนี้เราเลยเปิดโอกาสให้ได้พูดถึงเรื่องของ
ค่ะ
World PEC ตรงๆนะครับที่มาที่ไปของโครงการนี้ครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร ก่อนที่จะมีโครงการสอบตอบปัญหาศีลธรรมเพื่อสันติภาพโลก สำหรับบรรพชิตนะฮะ ก็เริ่มต้นมาจากมีแนวคิดที่ว่าเยาวชนเราเนี่ยควรจะได้ศึกษาธรรมะ ก็เลยมีการจัดโครงการสอบ ตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ซึ่งชมรมพุทธศาสนาสากลโดยอุปถัมภ์ของสมเด็จมหารัชมังคลาจารย์เนี่ยได้เป็นหลักในการทำกิจกรรมนะฮะ ตรงนี้แล้วก็มีการสอบมีการ มอบโล่ต่างๆเช่นโล่จากพระบาทองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะแล้วก็มีทุนในระดับต่างๆเนี่ยทำกันมาก็เป็นหลายสิบปีนะฮะปัจจุบันเนี่ยปีที่ผ่านมานี่มีผู้เข้าสอบถึง5 ล้านเศษ นะฮะจากทั่วประเทศเลยเราใช้บุคลากรก็คือใช้น้องๆนักศึกษาชมรมพุทธศาสตร์ตามสถาบันต่างๆเนี่ยเป็นบุคลากรที่ไปจัดสอบในพื้นที่ แล้วก็เลยมีเสียงว่าในเมื่อเยาวชนเนี่ยได้สอบแล้วเนี่ยก็อยากให้ผู้ปกครองหรือคนทั่วไปได้สอบบ้าง เราก็เลยได้จัดโครงการสอบตอบปัญหาศีลธรรมเพื่อสันติภาพโลก ใช้โครงการว่า World PEC แต่ของภาคประชาชนนะฮะก็ทำมา3 ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่4ก็ได้รับการสนใจอย่างมากเลยทีเดียว ทีนี้ก็เลย มีการร้องขอแล้วก็มีแรงบันดาลใจว่าในส่วนของพระภิกษุเองเนี่ยน่าจะมีการสนับสนุนให้เป็นทุนการศึกษาแล้วก็ส่งเสริมให้ท่านเนี่ยได้มีโอกาสศึกษาธรรมะ ซึ่งเนื้อหาธรรมะจากบทเรียนหรือว่าในหนังสือที่จะใช้สอบเล่มนี้ ก็ได้นำมายกมาจากพระไตรปิฎก ซึ่ง มีคุณค่าอย่างยิ่งเลยทีเดียว
ครับ
ก็เลยเป็นดำริ ของปีนี้นะฮะที่ ผู้เป็นประธานของโครงการนะฮะก็คือพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์วัดพระธรรมกายนะฮะ แล้วร่วมกับมูลนิธิธรรมกายและก็ศูนย์สาขาของวัดพระธรรมกาย ชมรมพุทธศาสนาสากลนะฮะก็ได้ร่วมกันจัดโครงการนี้ขึ้น ก็โดย มีรางวัลในระดับต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะฮะ มีรางวัลเนี่ยถึง15 ล้านบาทรางวัลที่1เนี่ย1ล้านบาทนะฮะ ก็จะมีการสอบเป็นทีมทีมละ3รูป ถ้าสอบได้รางวัลที่1เนี่ยทีมที่ได้คือได้ 90,000 นะฮะ แล้วก็วัดเนี่ยจะได้ 900,000 กับ 10,000 อันนี้ยกตัวอย่างเฉพาะรางวัลที่1แต่จริงๆมีพันกว่ารางวัลนะฮะซึ่งจะเป็น ปัจจัยในการส่งเสริมให้พระภิกษุเนี่ย ท่านได้ศึกษาแล้วก็ได้เป็นทุนในการที่จะศึกษาในระดับต่อๆไปพร้อมทั้งจะได้เอาธรรมะนั้นเนี่ยไปใช้ในการที่จะสั่งสอนญาติโยมต่อไปด้วย เจริญพร
คราวนี้ก็จะทราบว่าในกลุ่มเป้าหมายที่เข้าสอบเนี่ยเป็นเพราะเฉพาะพระภิกษุสามเณร แล้วก็จะสมัครยังไงไปสอบยังไงแล้วศูนย์สอบมีที่ไหนบ้างเจ้าคะ
เจริญพร สำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้เข้าสอบนะฮะก็เป็นพระภิกษุสามเณร ทุกนิกายเลยนะฮะที่ได้รับการบรรพชาอุปสมบทถูกต้องตามพระธรรมวินัยนะฮะตอนนี้ก็ยังสมัครได้ ถึงวันที่30นะฮะเราก็รับสมัครมาก็2เดือนกว่าแล้วนะฮะ ที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามนะแล้วก็หรือที่ ศูนย์ประสานงานการสอบตอบปัญหาศีลธรรมเพื่อสันติภาพโลก ที่สถานีวิทยุชุมชนเพื่อพุทธศาสนากาญจนบุรีนะฮะ เวลาสอบสถานที่สอบสนามสอบประจำจังหวัดก็คือสนาม วัดชัยชุมพลชนะสงคราม นะฮะ
ครับทีนี้ขอกราบเรียนถามหลวงพ่อนิดหนึ่งครับหนังสือเล่มนี้คือพระแท้ผู้สร้างสันติภาพโลกนี่คือหนังสือหลักเลยครับข้อมูลหลักที่จะใช้สอบในครั้งนี้อยากให้หลวงพ่อได้กรุณาอธิบายถึงข้อมูลในหนังสือนี้ให้ท่านผู้ชมได้ทราบครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร อันนี้ก็จะพูดถึงว่า โลกขาดพุทธศาสนาไม่ได้เพราะว่าพุทธศาสนาเนี่ยสอน ให้ คน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอย่างแท้จริงให้มีสันติภาพเกิดขึ้นอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักเลยก็คือจะพูดถึงว่าพระแท้แล้วก็หน้าที่รวมทั้งหลักธรรมคำสอนต่างๆที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนแล้วก็คุณสมบัติต่างๆของพระแท้ ที่มีต่อโลก เป็นอย่างไรนะฮะทำไมโลกถึงขาดพระพุทธศาสนาไม่ได้อันนี้เป็นหนังสือที่ ดีมากๆแล้วก็โดยเนื้อหาเนี่ยก็จะยกเอามาจากพระไตรปิฎกโดยจะมีที่อ้างอิงแล้วก็ ขยายโดยการที่ ยกมาแล้วก็เอามา รวมกันเป็นภาพรวมที่ให้เห็นเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะฮะ
ครับ
เราจะหาหนังสือดีๆอ่านสักเล่มหนึ่งเนี่ยหรือว่าที่จะเอาหลักธรรมคำสอนเอามาโยงกัน ก็ไม่ง่าย
อืม
เล่มนี้จึงเป็นหนังสือที่ดีมากๆเลย
ครับ
นะฮะ
ครับผม
โดย มีผู้ที่สนับสนุนเป็นเจ้าภาพ ในการสอบเนี่ยจริงๆการสอบก็จะมีค่าลงทะเบียนใน100 บาท
ค่ะ
สำหรับ3รูปก็จะ
หมายถึงหนึ่งทีมใช่ไหมเจ้าคะ
ถวาย 1 ทีม1ทีมจะ3รูปก็จะมอบหนังสือให้3เล่ม
ครับ
โดยได้ท่านผู้ใหญ่สุภชัย ศรีสุภอักษรนะฮะผู้ใหญ่ใจดีเป็นเจ้าภาพในการลงทะเบียนรับบุญนี้
อืม
ก็เลย สำหรับ ผู้ที่จะเข้าสอบเนี่ยทุกรูปเนี่ยมีผู้ที่เป็นเจ้าภาพให้ทั้งหมดเลยนะฮะ
อืม
เจ้าค่ะคราวนี้พอไปสอบแล้วเนื้อหาเนี่ยก็จะอยู่ในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดเรียกได้ว่าอ่านหนังสือเล่มเดียวก็สามารถที่จะได้ทำข้อสอบได้เลยใช่ไหมคะ
เจริญพร
เจ้าค่ะ
ครับ
นะฮะวิธีการสอบนะฮะก็คือ1ทีมเนี่ย เราเน้นเรื่องการทำงานเป็นทีม1ทีมก็จะมีอยู่3รูปนะฮะ
เจ้าค่ะ
มีปรานัยเนี่ย100ข้อ100ข้อหมายถึงหนังสือเล่มนี้ นะฮะก็แบ่งครึ่งกัน
ค่ะ
ถ้าหนังสือเล่มนี้มี2มี1สมมุติว่ามี100หน้าเนี่ย
อืม
ปรนัยก็คือกากบาท
ก็ กากบาท
ค่ะ
ครับ
ก็จะอ่านคนละ50หน้า
เจ้าค่ะ
50หน้าก็คือ2รูปนี้นะฮะทำ100ข้อทำคนละ50ข้อ
ครับ
1ถึง50เนี่ยรูปหนึ่ง
เจ้าค่ะ
อีกรูปหนึ่งก็51ถึง100นะฮะและอีกรูปหนึ่งก็คือทำ
อืม
อัต
ข้อเขียน
นัย2 ข้อ
อ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยมีสิทธิที่จะได้รางวัลที่1หรือรางวัลสำคัญเนี่ยเสมอกัน
ืม
คือจะเหนือกว่ากันนิดหน่อยท่านเองขอให้ดูหนังสือนะฮะ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะนำหนังสือเนี่ยเข้าห้องสอบได้เสมอภาคกันก็คืออย่างเช่นเราทำอัตนัยบางทีเราอาจจะนึกถึงหัวข้อธรรมอะไรต่ออะไรที่บางทีอาจจะ
อืม อ๋อ ครับ
ไม่ทันหรือสลับกันไปบ้างเราก็สามารถเปิดหนังสือดูได้
อืมหนังสือ
เจ้าค่ะ
นะฮะ
นี้ได้ถูกเผยแพร่ไปก่อนแล้วใช่ไหมขอรับหลวงพ่อครับ
ก็พร้อมที่ลงทะเบียนนะฮะตอนนี้คือพอลงทะเบียนปั๊บเราก็แจกหนังสือ
อ๋อครับ
เรียกได้ว่าสามเณรหรือว่าพระภิกษุสงฆ์รูปไหนเนี่ยถ้าสมัครเร็วก็ได้หนังสือไปอ่านเร็วยิ่งขึ้นค่ะเช่นเดียวกับทางฝ่ายภาคประชาชนไหมคะที่เข้าสอบใช้หนังสือเล่มนี้เหมือนกัน
นี้ให้เลยจ้ะ เจริญพร จ้ะ ประชาชนใช้หนังสือครอบครัวอบอุ่นฮะ
อ๋อครอบครัวอบอุ่น
เจ้าค่ะ
ครอบครัวอบอุ่น
ผมสังเกตดูบริเวณด้านหน้าเขียนว่าภาคที่1
เจ้าค่ะ
ฮะ
หนังสือเล่มนี้จะมีภาคที่2และ3ต่อไหมขอรับหลวงพ่อครับ
ฮะใช่เจริญพร
ครับผมทีนี้บรรยากาศของการสอบ หัวข้อหลักธรรมแบบนี้นะครับที่ผ่านมาทั้งในส่วนของประชาชนเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อครับ
ของประชาชนก็คึกคักเพราะว่า ในส่วนของ กระแสตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า เราจะเห็น ความสำคัญเลยทีเดียวว่าทุกภาคส่วนนะฮะทั้งส่วนราชการส่วนประชาชนองค์กรอิสระเราจะออกมารณรงค์เรื่องโลกร้อน ปัญหาโลกร้อน
ครับ
การที่เราจะแก้โลกร้อนได้อย่างจริงจังนั้นคือต้องแก้ที่ใจคนเพราะใจคนมันร้อน
อืม
ร้อนด้วยความโลภความโกรธความหลงต่างๆก็ตามทีเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะไปผลักดันให้เกิดกระแสของการ แสวงหาต่างๆแล้วก็มีผลกระทบต่อ ชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็สภาพธรรมชาติเพราะฉะนั้นการที่เราจะแก้สภาวะโลกร้อนได้จริงๆนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะมารักษาใจของเราเนี่ยให้ผ่องใสรักษาใจของเราให้สงบจึงเกิดเป็นโครงการสอบตอบปัญหาเพื่อสันติภาพโลก ที่ให้เกิดความสงบภายในก็จะเนื่องมาสู่ความสงบภายนอกแล้วก็สันติสุขก็จะเกิดขึ้นอย่างถาวรนะฮะ กระแสนี้ก็เลยทำให้ประชาชนทุกภาคส่วนนะฮะ ทุกจังหวัดเลยจะมีการสอบหมดเลยฮะแล้วก็ในหลายจังหวัดเนี่ยฮะมีผู้ว่าราชการจังหวัดบางทีก็ท่านภรรยาก็คือนายกเหล่ากาชาดบ้างก็เป็นประธานไปเป็นเกียรติในการสอบนะฮะแล้วก็สนับสนุนมีการประชาสัมพันธ์มีการเชิญชวนส่วนราชการอะไรต่างๆเนี่ยมากมายเลยทีเดียวฮะ
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราจัดให้ทั้งพระภิกษุสงฆ์ด้วยนะคะในรอบนี้คราวนี้ในการสอบเห็นว่านอกจากผู้เข้าสอบได้รับรางวัลแล้วศูนย์สอบก็จะมีโอกาสได้รับรางวัลเช่นเดียวกันใช่ไหมเจ้าคะ
เจริญพร ในส่วนของวัดฮะในส่วนของวัดเนี่ยสมมุติว่าวัดที่สังกัด อยู่นะฮะ ผู้สอบถ้าได้รางวัลที่1 1 ล้านบาทเนี่ย1ทีมมี3รูป ก็จะได้รูปละ 30,000 ก็คือได้ 90,000 ส่วนวัดที่สังกัดอยู่นั้นน่ะจะได้ 910,000 ก็คือตั้งใจที่จะให้
อ๋อ
ไปพัฒนาทั้งในส่วนของผู้สอบแล้วก็ในส่วนของสำนักเรียน
ครับ
นะฮะ
ครับผมมีข้อกำหนดไหมครับว่าวัดหนึ่งจะส่งได้กี่รูปหรือว่า มีข้อกำหนดยังไงเกี่ยวกับวัดบ้างครับหลวงพ่อครับ
ข้อกำหนดมีเพียงว่าถ้าจะเปิด1สนามสอบนี้ต้องมียอดของผู้สมัครสอบ100ทีมขึ้นไปคือ300รูป
300รูป
แต่ว่ามากจำนวนมากกว่านั้นไม่จำกัด
อืมครับผมทีนี้ในส่วนของความคาดหวังครับหลวงพ่อครับหลังจากนี้แล้วเนี่ยหลายคนค่อนข้างที่จะให้ความสนใจกับโครงการนี้คาดหวังในจุดสุดท้ายของโครงการนี้ยังไงบ้างครับหลวงพ่อครับ
ก็เท่าที่เราดูเนี่ยตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ประชาชนเริ่มเห็นก็คือภาวะของโลกร้อนหรือว่าภาวะของการขาดแคลนศีลธรรมปัญหาศีลธรรมทางด้านศีลธรรม
ใจก็ร้อนด้วย
ใจก็ร้อนด้วย
ครับ
ก็เราจะเห็นดังเราจะเห็นได้ว่า โครงการสอบ ทางก้าวหน้าเนี่ยมียอดของนักศึกษาซึ่งสอบเนี่ยถึง5 ล้าน
อืม
2 ปีมาแล้วนะฮะ
ครับ
งั้นเนี่ยในเมื่อภาคประชาชนเนี่ยสนใจในเรื่องของการแสวงหาความรู้ในเรื่องของศีลธรรมในเรื่องของปัญหาธรรมะ หลักเลยก็คือพระสงฆ์เนี่ยซึ่งเป็นครูสอนศีลธรรมถ้าพระสงฆ์เราไม่ตื่นตัวหรือเราไม่แสวงหาในเรื่องของหลักธรรมคำสอนเนี่ยถึงเวลาแล้วเนี่ยบางครั้งก็อาจจะสะดุดหรือว่าเราอาจจะอึกอักเวลาที่มีญาติโยมหรือมีกุลบุตรมา ถามปัญหาเราหรือว่าสนใจที่อยากจะรู้ปัญหาหลักธรรมคำสอนต่างๆในหลายๆครั้งเราจะเห็นว่าบางทีบางที่ก็ยังแนะนำในทางที่ไม่ค่อยถูกต้อง ให้ไปเชื่อในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จำเป็นก็คือต้องเอาหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นแนวทางอันนี้ก็เลยเป็นการส่งเสริมให้พระท่านได้ศึกษาธรรมะแล้วก็ได้ นำธรรมะนั้นนะไปขยายผลต่อ
เจ้าค่ะ
อืม
เจริญพร
คราวนี้เห็นว่าวันที่จะเปิดสอบนั้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งค่ะว่าวันสอบวันที่เท่าไหร่เจ้าคะ
ครับผม
สอบวันที่ 18 กรกฎาคมนะฮะที่ศูนย์สอบวัดชัยชุมพลชนะสงครามนะฮะ
อืมครับผม
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของพระที่อยู่คนละวัด ครับหลวงพ่อครับแล้วไปศึกษาธรรมอยู่ที่อีกวัดหนึ่งทีนี้จะส่งในนามวัดไหนครับหลวง
เจ้าค่ะ
อันนี้แล้วแต่ตกลงกันนะฮะก็ต้อง
พ่อครับ
อ๋อ
อ๋อ
ตกลงกันเป็นที
เป็นอิสระเลยนะเจ้าค่ะ
ฮะ
ครับครับ
ค่ะแต่ว่ามีข้อกำหนดว่าจะต้องสังกัดวัดพระธรรมกายอันนั้นต้องไหมคะ
ใช่ อ๋อไม่ใช่ฮะไม่ใช่ คือสังกัดวัดธรรมกายสอบไม่ได้นะฮะตัดสิทธิ์
อ๋อค่ะอ๋อตัดสิทธิ์
อ๋อ
ยกประโยชน์ยกผลประโยชน์ให้
ก็ ยกผลประโยชน์ให้เพราะฉะนั้นนะคะก็เรียกได้ว่าทุกวัดเลยที่มีโอกาสเข้าสอบค่ะ
ฮะ ทุกวัดเลยสอบได้หมดเลยยกเว้นวัดพระธรรมกาย
อืม คือก็แล้วแต่
ค่ะ
หรือว่าสาขาใช่
ว่าคุณจะสังกัดวัดไหนนะครับ
แล้วก็ไม่จำกัดนิกาย
คือถ้าเป็นสมาชิกของวัดพระธรรมกายเนี่ยก็สละสิทธิ์
สละสิทธิ์นะครับ
ค่ะแล้วไม่จำกัดนิกายด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่จำกัดนิกายฮะขอให้บวชถูกต้องตามพระธรรมวินัย
อ๋อครับ ทีนี้มีข้อกำหนดเกี่ยวกับเงินรางวัลไหมครับหลวงพ่อครับว่าถ้าได้ไปแล้วเนี่ยจะต้องไปทำอะไรที่
อ๋อไม่ได้กำหนด
อยู่ในข้อกำหนดไหม
ไม่ได้กำหนดฮะ
ไม่ได้กำหนดเลยเต็มที่เลยสำหรับวัดที่จะนำไป
เจ้าค่ะ
ใช่
พัฒนาพระพุทธศาสนา
แล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าวาดแล้วก็ผู้ที่ได้รับทุน
นะครับ
เจ้าค่ะเอาละค่ะคราวนี้เรามีของรางวัลที่จะมอบให้สำหรับท่านผู้ชมนะคะสายแรกค่ะเป็น
อืมครับครับ ครับ
ภาพที่จะเป็นมงคลนะคะสำหรับไว้บูชาค่ะเรามีคำถามถามว่าอะไรดีคะคุณเล็กคะ
อืม ก็โครงการสอบนะครับตอบปัญหาศีลธรรมเพื่อสันติภาพโลกที่จะจัดขึ้นทั่วประเทศนั้นจะสอบกันในวันไหนครับวันที่เท่าไหร่เอาบอกให้ก็ได้ว่าเดือนกรกฎาคมแต่วันที่เท่าไหร่นะครับก็โทรศัพท์เข้ามาได้ในรายการนะครับ
ค่ะ ค่ะดูเหมือนว่าจะกลางๆเดือนนะ
กลางเดือนอืม
ค่ะก็เป็นสายแรกนะคะเรามอบภาพพระพุทธรูปนะคะเป็นพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะนำไปไว้บูชาเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะแล้วก็สายต่อไปเรายังมีทั้งแผ่นซีดีหนังสือพระแท้ผู้สร้างสันติภาพโลก
ครับ อืม ครับ ทั้ง ครับ
ให้สำหรับท่านผู้ชมด้วยค่ะ
เอาละครับทีนี้พูดถึงหนังสือนี้ขอรับหลวงพ่อครับว่าเอ๊ะหลายคนสนใจแล้วว่าทำไมถึงได้ถูกนำมาเป็น สิ่งที่จะใช้ตอบปัญหาธรรมะเพื่อสร้างสันติภาพโลกความสำคัญของหนังสือเล่มนี้เป็นยังไงมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับหลวงพ่อครับ
คือโลก บุคคลเราก็จะแสวงหาสันติสุขหรือสันติภาพ บางครั้งเนี่ยก็คิดว่าการทำสงครามเนี่ยเมื่อชนะแล้วเราก็สามารถที่จะออกกฎกติกาหรือกดขี่ข่มเหง หรือว่าจะให้บุคคลทั้งหลายเนี่ยทำตามแนวทางความคิดของตน เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกยุคทุกสมัยจึงใช้สงครามในการแก้ปัญหา
อืม
เรื่อง ความขัดแย้งหรือว่าระหว่างชนชั้นอะไรต่างๆเนี่ยมากมายเลยทีเดียว เมื่อใดก็ตามที่ตนมีความคิดและมีกำลังก็ไปเบียดเบียนไปบังคับข่มขู่เคี่ยวเข็น ผู้ที่มีกำลังน้อยกว่า
อืม
แต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเขาสั่งสมผู้คนหรือมีกำลังมากขึ้นเนี่ยเขาก็กลับมาเพื่อที่จะแก้แค้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
สงครามจึงไม่ใช่ทางออกที่จะสร้างสันติภาพให้กับโลกได้อย่างแท้จริง
อืม
สันติภาพที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงก็คือต้องอาศัยหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ที่จะไปยึดเหนี่ยวแล้วก็พัฒนาคุณธรรมความดีงามต่างๆรวมทั้งไปลดละเลิกกิเลสอบายมุขต่างๆในใจให้หมดสิ้นไป
ครับ
เพราะฉะนั้นในหนังสือเล่มนี้นำมาก็คือนำหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากพระไตรปิฎก พูดถึง อนุภาพของพระที่แท้เนี่ยด้วยหลักธรรมคำสอนเนี่ยมีอนุภาพอย่างไรแล้วก็สามารถที่จะ
อืม ครับ
สร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงนะฮะกับ
อืมครับผม
เจ้าค่ะ
โลกใบนี้
แหมอยากได้จังถ้าหากว่าท่านผู้ชมไม่สามารถตอบคำถามเราไม่ทันหรืออะไรถ้าอยากได้หนังสือเล่มนี้ทำไงครับ
ก็มาขอได้ฮะ
ครับผม
เขียนมาขอได้นะฮะ
ครับผม
ค่ะ
ที่วัดถ้ำเนรมิตตำบลแม่กระบุงอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
วัดถ้ำเนรมิต อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี
นะครับ
ค่ะ
มีเยอะมีเยอะนะฮะ
ฝาก หมายเลขโทรศัพท์ไว้นะคะ 034514291 034514291 ท่านผู้ชมสนใจขอได้นะคะ
ครับ ครับ อืม
คราวนี้วันประกาศผลค่ะพระคุณเจ้าคะก็เป็นการสอบแล้วต้องมีวันประกาศผลเราจะประกาศผลวันไหนแล้วก็มีการมอบรางวัลและมอบเงินให้กับผู้ที่ชนะเลิศในการสอบอย่างไรบ้างค่ะ
เจริญพรนะฮะวันประกาศผลระดับประเทศนะฮะและระดับหนเนี่ยวันจันทร์ที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2552 นะฮะระดับศูนย์สอบและอื่นๆคือระดับศูนย์สอบนี่หมายถึงสอบในจังหวัด การสอบนี้เนี่ยจะมี รางวัลทั้งระดับประเทศระดับหนและก็ระดับจังหวัดคือหมายความว่า บางครั้งเนี่ยเวลาสอบบางทีเราบอกว่าเป้ามันใหญ่จังเลยมันคงไม่ถึงเราหรอกก็หมายความว่าเราอาจจะไม่ได้รางวัลในระดับจังหวัดแต่ในการนี้เนี่ยแม้ในระดับจังหวัดเองเนี่ยก็สามารถที่จะได้รางวัลนะฮะมีรางวัลอยู่ 45,000 ในระดับจังหวัดของทุกๆสนามสอบนะครับ
ครับ
ของ กำหนดการแจ้งผลการสอบของระดับศูนย์สอบเนี่ยวันอาทิตย์ที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2552 นะฮะ
ก็อย่าลืมนะคะไปสมัครกันค่ะยังรับสมัครอยู่นะคะ
ครับ
รับสมัครไปจนถึงวันที่เท่าไหร่คะ
ถึงวันที่
พรุ่งนี้
ถึงวันที่
30 พรุ่งนี้แล้ว
แล้ว
30 วันสุดท้ายแล้ว
ฮะแต่จริงๆก็พูด มาทุกครั้งที่มาออก 3 ครั้งแล้ว
ครับผม ตอนนี้เฉพาะของจังหวัดกาญจนบุรีมีผู้ไปสมัครเยอะยังครับผม
นะฮะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 400 ทีม
อ๋
โอ้โ
นะฮะ
อ
ห
น่าประมาณ 400 ทีม
400ทีมคูณ3
4 3 12ก็เป็นครั้งแรกของโลกนะฮะ
ค่ะ 1,200 ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะสุดท้ายค่ะให้ท่านได้ฝากเชิญชวนเพราะว่ายังมีเวลาอีกวันหนึ่งค่ะ
ครับ อืมครับผม
ก็คือ เป้าหมายนะฮะของพระเนี่ยเราก็มีอุดมการณ์อยู่แล้วว่าบวชเพื่ออุทิศตนแล้วก็จะดำเนินรอยตาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะเป็นพระแท้แล้วก็นำธรรมะนั้นเนี่ย ไปเพื่อสร้างสันติสุขให้กับมวลมนุษยชาติก็จึงขอเชิญนะฮะว่าให้พระคุณเจ้าหรือสามเณรทุกรูปเนี่ยได้ มาสมัครแล้วก็ได้สอบเพื่อเป็นการวัดภูมิรู้ของตนเองด้วยแล้วเพื่อเป็นการสั่งสมปัญญาบารมีด้วยแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นเนื้อนาบุญเพราะว่าเจ้าภาพเนี่ยท่านผู้ใหญ่สุภชัยศรีสุภสรท่านได้ปรารถนาในการที่จะเป็นเจ้าภาพในการจดทะเบียนลงทะเบียนสอบให้เพราะฉะนั้นท่านก็ถือว่าท่านมีบุญท่านจะได้ถวายในหนึ่งทีมท่านจะได้ถวายหนังสือถึง3เล่มให้แก่พระภิกษุสงฆ์
ครับ
อันนี้ก็เป็นบุญทั้งแด่ตัวเองแล้วก็ท่านเจ้าภาพแล้วก็มวลมนุษยชาติที่จะได้รับผลของการที่จะได้เกิดขึ้นจากธรรมะของพระเจ้าใน กิจการนี้ด้วยเจริญพร
ครับ ก่อนจากกันครับบ้านเมืองก็ค่อนข้างวุ่นวายมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นขอธรรมะดีๆนะครับเพื่อเป็นพรให้เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตสำหรับสัปดาห์นี้ครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร ก็ สิ่งที่ เกิดขึ้นในภาวะปัจจุบันก็เนื่องมาจากผลของเศรษฐกิจ ก็เนื่องมาจากสภาพของจิตใจแล้วก็สภาพของศีลธรรมที่ถดถอยลงไป พร้อมทั้งความเจริญก้าวหน้าทางเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆก็ตามทีเพราะฉะนั้นเนี่ยพรอันประเสริฐเนี่ยก็น่าที่ จะเกิดจาก จิตใจของเราเองนะฮะที่พระเจ้าบอกว่าอัตหิอัตโนนาโถเพราะฉะนั้นเราจะต้องใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็สนใจในการที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องต่างๆเนี่ยด้วยการศึกษาธรรมะแล้วก็นำธรรมะนั้นเนี่ยมาใช้ประดับชีวิตของเราแล้วก็ช่วยกันสร้างสังคมคือโลกใบนี้ของเราเนี่ยให้เจริญรุ่งเรืองนะฮะ ก็ขออำนาจของ พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็บุญกุศลที่จะเกิดขึ้นจากการที่ได้จัดโครงการสอบตอบปัญหาศีลธรรมเพื่อสันติภาพโลกของบรรพชิตที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยเป็นภาวะปัจจัยส่งเสริมให้ทุกๆท่านเนี่ยที่ชมรายการรวมทั้งสถานี โทรทัศน์ NBT ช่อง 11 นี้เนี่ย ให้สมบูรณ์พร้อมไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติและนิพพานสมบัติจงทุกประการเทอญ
สาธุค่ะวันนี้นะคะกับธรรมะดีๆค่ะกับพระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจเจ้าวาดวัดถ้ำเนรมิตเจ้าคณะตำบลแม่กระบุงจังหวัดกาญจนบุรีก็ต้องเป็นธรรมะฝากไว้ให้กับท่านผู้ชมด้วยขอกราบนมัสการขอบคุณพระคุณเจ้าอีกครั้งหนึ่งค่ะขอกราบขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
ค่ะ
ครับผมและฝากหมายเลขโทรศัพท์นะครับวัดถ้ำเนรมิตนั้น 034 514 291 นะครับสนใจเรื่องธรรมะดีๆก็ติดต่อไปที่วัดได้นะครับมีสิ่งดีๆที่จะมอบให้กับท่านผู้ชมมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้จับประเด็นมาเป็นข่าวนะคะลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านค่ะกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้หลังข่าวภาคเวลา 8 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ